นี่คือชีวิตที่น่าปรารถนาอย่างแท้จริง ผู้ชายคนหนึ่งเพื่อให้ภรรยาใหม่มีบ้าน ใช้เงินออมทั้งหมดซื้อเรือบรรทุกในคลองปี 1910 และใช้เวลา 2 ปีครึ่งออกแบบและปรับปรุงด้วยตัวเอง เปลี่ยนจากกองขยะของชาวบ้าน เป็นเวนิสบนทะเลที่อบอุ่น เรือลำนี้ยาว 68 ฟุต กว้าง 14 ฟุต ในตอนแรกมีแรงม้าเพียงตัวเดียว จนกระทั่งช่วงปี 1940 จึงติดตั้งเครื่องยนต์ หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 มันถูกทิ้งไว้ที่คลองใหญ่จนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าพื้นผิวของเรือจะเต็มไปด้วยสนิม และภายในก็ถูกชาวบ้านกองขยะจนเต็ม แต่ชีวิตหลังแต่งงานของคริสก็ไม่ได้มีทางเลือกมากนัก ทันใดนั้น ชีล่าก็รีบเปิดเครื่องปั่นไฟอย่างไม่รอช้า ตั้งใจจะทำความสะอาดภายในห้องโดยสารก่อน เพื่อที่จะเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้น น้ำที่ขังอยู่สามารถปล่อยออกทางหน้าต่างให้ลมพัดออกไปได้ ส่วนเศษสนิมต้องค่อยๆใช้มือเก็บออกทีละนิด ระหว่างทำความสะอาดก็ต้องทาสีกันสนิมลงบนโลหะไปด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศกัดกร่อนตัวเรือ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ชาวบ้านทิ้งขยะลงไปอีก พวกเขาได้จัดหาฟิล์มโพลีเอทิลีนมา เพื่อปกป้องหน้าต่างทั้งสองข้างชั่วคราว ส่วนด้านบนใช้แผ่นพลาสติกโปร่งแสง เพื่อเพิ่มแสงสว่างภายในเล็กน้อย เช้าวันรุ่งขึ้น ชีล่าก็ถือปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่สำหรับเซลล์ผิวที่ไม่ยอมผลัดออก เมื่อมอสและฝุ่นที่สะสมถูกกำจัดออกทีละชั้น เรือขนส่งลำนี้ก็เผยให้เห็นพื้นผิวที่เสียหาย สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บางส่วนของท้องเรือมีสนิมกัดกร่อน จนเหลือเพียง 5 มิลลิเมตร ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะทำให้คนสองคนกลายเป็นนางเงือก เพื่อแก้ปัญหาใหญ่ที่น่ากังวลนี้ คริสติดตั้งเครื่องยนต์เรือยอชต์ที่ท้ายเรือ เตรียมย้ายไปยังเรือเพื่อทำการซ่อมแซม ไม่คาดคิดว่าเครื่องยนต์ยุคใหม่ กลับไม่สามารถขับเคลื่อนเรือเก่าศตวรรษนี้ได้ ที่จะลดน้ำหนักให้ได้มากที่สุด เขาจึงเข้าสู่โหมดรื้อถอนแบบดุเดือดทันที อะไรก็ตามที่สามารถถอดออกได้ จะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงอาทิตย์ของวันพรุ่งนี้อีกต่อไป ในฐานะที่เป็นคนดังที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำ คู่สามีภรรยา พวกเขาไม่สามารถทนเห็นพื้นผิวที่เป็นรอยได้เลย ทั้งสองเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดสนิม จากนั้นก็เรียกแม่ที่แก่ชรามาช่วยทาสี ไม่ว่าจะพูดอย่างไรคนแก่ก็ยังมีฝีมือกว่า ดูทักษะการทาสีของเธอสิ อย่างน้อยก็ต้องมีประสบการณ์ 20 ปีเป็นพื้นฐาน วันถัดมาก็ทำการติดตั้งเครื่องยนต์กลับเข้าไปใหม่ ครั้งนี้ทุกอย่างดูราบรื่นขึ้นอย่างชัดเจน พวกเขาสามารถนำมันออกจากคลองไปยังฐานซ่อมบำรุงได้ในคราวเดียว หลังจากปิดประตูน้ำ ปั๊มน้ำของตัวอาคารก็จะเริ่มทำงาน จนกระทั่งผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง เรือที่ล่องลอยมานานนับร้อยปีก็ ในที่สุดก็ยืนหยัดได้ หลังจากการตรวจสอบของทั้งสองคน แผ่นเหล็กด้านซ้ายหน้าหลุดออกเป็นชิ้นใหญ่และบริเวณใกล้เส้นเอวก็มีรูที่ไม่ทราบสาเหตุ สำหรับการซ่อมแซมแบบมืออาชีพนี้ พวกเขาทำได้แค่ใช้พลังพิเศษ ให้คนงานรับผิดชอบทั้งหมด ส่วนครอบครัวก็ปีนลงไปใต้ท้องเรือ ดำเนินการทาสีพื้นผิวต่อไป ทราบว่าลูกเขยทำเพื่อสานฝันของลูกสาว แม่ยายก็ไม่ลังเลเลย แค่หวังว่าพวกเขาจะพาเธอไปด้วยเมื่อออกเดินทาง คริสก็ตอบตกลงทันที คืนนั้นก็พาแม่ยายไปเต้นอย่างดี ดูเหมือนว่าครอบครัวของพวกเขาจะ hardcore เหมือนกันหมด แต่เนื่องจากคู่สามีภรรยาตั้งใจจะเดินทางไปพร้อมกับปรับปรุง ฟันของผู้สูงอายุไม่ค่อยแข็งแรงพอที่จะรับไหว อย่างการติดตั้งหน้าต่างแบบนี้ก็ต้องให้คนหนุ่มสาวมาช่วยทำ พิจารณาว่าสีเทาดูไม่สวยงามพอ ส่วนด้านบนที่เป็นสีขาวดูเข้ากับตัวเรือมากกว่า ทาสีรองพื้นให้เข้ากับแถบสี เตรียมเปลี่ยนเรือขนส่งให้เป็นสีดำหลากหลายเฉด ดูเหมือนว่าคริสไม่ได้ทาสีไม่เป็น แค่ตั้งใจให้แม่ยายได้ออกกำลังกาย คุณเหนื่อยกับการติดตั้ง เนื่องจากเครื่องปั่นไฟที่ใช้น้ำมันค่อนข้างเปลืองพลังงาน ทั้งคู่เลยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาเรือ 6 แผง สามารถชาร์จไฟได้ 1.2 หน่วยใน 1 ชั่วโมง วันถัดมาพวกเขาตื่นกันแต่เช้า ไปที่ท่าเรือใกล้ๆเพื่อเก็บไม้เก่ามาใช้ แค่ตัดส่วนที่หักออก ก็สามารถนำกลับไปที่เรือได้ กลายเป็นพื้นบ้านใหม่ที่แข็งแรง ในการเดินทางปรับปรุงครั้งนี้ ทั้งคู่ไม่เพียงแต่จะได้พบเพื่อนใหม่ ยังได้แรงงานฟรีอีกมากมาย ยืมลูกคนอื่นได้อีก ลองสัมผัสความรู้สึกของการเป็นพ่อแม่ หิวก็ทำอาหารเล็กๆบนเรือได้ เหนื่อยก็ไปพักที่บ้านเพื่อนตามสบาย เพื่อปกป้องผลลัพธ์ที่ได้มาจนถึงตอนนี้ ทั้งสองคนใช้แผ่นไม้อัดทำประตูห้องครัว แล้วยังปิดประตูด้านข้างไปด้วย แต่รูปลักษณ์ภายนอกดูเหมือนจะกันได้แค่คนดี ไม่คาดคิดว่าวันรุ่งขึ้นเด็กข้างบ้านก็มาเยี่ยม ถ้าไม่ใช่เพราะชาวบ้านให้เงินทันเวลา ความพยายามก่อนหน้านี้คงสูญเปล่าทั้งหมด แต่คริสยังคงมองโลกในแง่ดี ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดคิด สิ่งสำคัญคือการรักษาทัศนคติที่ดี เพื่อที่จะรับมือและแก้ไขได้ดียิ่งขึ้น แต่ดูเหมือนว่าความเข้ากันของทั้งสองคนจะไม่ค่อยดี ดูเหมือนคืนนี้มีคนจะได้กินชุดซักผ้าแน่ๆ จากนั้นพวกเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ของเรือให้ทรงพลังยิ่งขึ้น แล้วจึงขับเรือออกจากสถานที่แห่งความเศร้าโศกนี้ เมื่อเห็นว่าส่วนคานรองรับใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว คู่รักคู่นี้จึงซื้อไม้กระดานจำนวนมาก เพื่อเตรียมนำมาใช้เป็นพื้นบ้านใหม่ของพวกเขา ปรากฏว่าพวกเขาเริ่มเจาะช่องนำทางตรงตำแหน่งคานรองรับ ใช้สกรูยาวยึดให้แน่นมั่นใจได้ว่าแม้จะเต้นอยู่บนนั้นก็ไม่มีปัญหา เนื่องจากตอนนี้ห้องโดยสารยังไม่ได้แบ่งโซน คริสจึงตัดแผ่นเหล็กของบันไดด้านขวาออกล่วงหน้า และรื้อแผ่นกั้นของห้องขับออกด้วย เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับการปรับปรุงในภายหลัง วันรุ่งขึ้นทั้งสองคนย้ายหน้าต่างกระจกใหม่มาอย่างตื่นเต้น เวลาที่จะคืนรูปลักษณ์ของเรือขนส่งให้เหมือนเดิมแล้ว เมื่อเสร็จแล้วฮีล่าก็แปะฟิล์มกันแดดบนกระจกเพื่อกันความร้อนและป้องกันคนภายนอกมองเข้ามา พิจารณาว่าตอนนี้การขึ้นลงยังไม่สะดวกมากนัก พวกเขาเลือกบันไดสำเร็จรูป หลังจากทดสอบตำแหน่งแล้ว จึงใช้กาวลาเทคและสกรูประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผลการปรับปรุงถูกทำลายอีกครั้ง จึงต้องจัดวางกล้องวงจรปิดให้ดี เฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวรอบๆ ตอนนี้ก็สามารถออกไปเดินเล่นได้อย่างสบายใจแล้ว เวลาที่ไม่มีอะไรทำ พวกเขาชอบไปเยี่ยมบ้านเพื่อนใหม่ที่เพิ่งรู้จักเพื่อหาแรงบันดาลใจในการออกแบบบ้านใหม่ เมื่อทั้งสองกลับมาที่เรือขนส่ง พวกเขาก็ใช้เทปกาวแบ่งพื้นที่สำหรับอยู่อาศัยและพักผ่อน ส่วนหัวของห้องโดยสารจะถูกใช้เป็นห้องนอน ถัดไปเป็นห้องหลักที่มีอ่างอาบน้ำ ถัดไปเป็นห้องครัวเม่นและห้องนั่งเล่น เคยสามารถรีดเรือที่หนักหลายสิบตันได้ ตอนนี้เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตของสองคนและสุนัขหนึ่งตัว แต่เมื่อฤดูหนาวมาถึง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวเรือ และการป้องกันความร้อน สิ่งนี้พวกเขาเตรียมหญ้ากันความร้อนมาเต็มคันรถ แต่เส้นทางที่เหลือค่อนข้างแคบ จึงต้องช่วยกันสองคนแบกกลับบ้าน โชคดีที่งานนี้ค่อนข้างง่าย แค่ตัดตามขนาดของช่องว่างที่กำหนด แล้วใช้โฟมติดเข้ากับโครงไม้ก็เสร็จ พอทำเสร็จแล้วคู่รักรีบย้ายเตียงเข้าไปในเรือ และจัดเตรียมของใช้พื้นฐานสำหรับชีวิตประจำวัน เริ่มต้นค่ำคืนแรกในบ้านใหม่อย่างเป็นทางการ แม้จะเป็นเพียงบ้านที่ยังไม่เสร็จ แต่ถ้าได้อยู่กับคนที่รัก อะไรก็มีความสุขทั้งนั้น ทั้งสองเริ่มจากการใช้ไม้สร้างกรอบผนังกั้น แล้วใส่วัสดุฉนวนกันความร้อนเข้าไปในกรอบนั้น เมื่อมีประสบการณ์จากผนังแรกแล้ว ส่วนที่เหลือก็จะเร็วขึ้นมาก เพื่อประหยัดน้ำบนเรือ ที่รัฐเตรียมโถส้วมอัตโนมัติไว้ แม้ว่ายังต้องทำความสะอาดด้วยมือ แต่คริสก็ยินดีที่จะรับงานนี้ ว่ากันว่าผู้ชายที่ทำงานอย่างตั้งใจนั้นมีเสน่ห์ที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสามีที่ทำงานหนัก โดยไม่บ่นเลย ไม่คาดคิดว่าตื่นขึ้นมาในวันถัดไป เรือขนส่งกลับเกยตื้นอยู่ริมแม่น้ำโดยตรง โชคดีที่ปัญหาไม่ใหญ่ พวกเขาจึงสามารถมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงห้องน้ำได้เต็มที่ พร้อมกับจัดการระบบท่อน้ำและสายไฟให้เรียบร้อย เพื่อให้การปรับปรุงในขั้นตอนต่อไปสะดวกยิ่งขึ้น และที่นี่จะกลายเป็นห้องแต่งตัวของบ้านใหม่ ต้องเตรียมสายไฟสำหรับไฟด้วย เพิ่มความสวยงามโดยรวม ฮีล่าติดวอลเปอร์บนผนังทั้งคืน พวกเขาตั้งใจจะย้ายตู้เสื้อผ้าจากช่องด้านข้าง แต่พบว่าประเมินขนาดตู้ต่ำไป จึงต้องรื้อกำแพงห้องนอนออก หลังจากจัดการส่วนของห้องแต่งตัวเสร็จก็ใช้รางเลื่อน สร้างประตูคู่ที่เปิดได้ทั้งสองด้าน ผนังห้องน้ำใช้วัสดุแผ่นลายหินอ่อน ช่วยลดการแกว่งของเรือขนส่งสินค้าได้มากที่สุด ด้านขวาสามารถใช้สำหรับอาบน้ำและแช่น้ำ พื้นที่ด้านซ้ายสามารถติดตั้งอ่างล้างมือได้ เมื่อพื้นที่ล้างหน้าเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง คู่สามีภรรยายังแบ่งพื้นที่เล็กๆ ด้านหลังออกมาอีกส่วน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับเม่นในอนาคต นอกจากจะใช้สำหรับติดตั้งโถสุขภัณฑ์ คริสยังออกแบบพื้นที่อาบน้ำที่2เพื่อแก้ปัญหาการใช้น้ำบนเรือ พวกเขาซื้อถังเก็บน้ำจืดขนาด 400 ลิตรมาโดยตรง ด้วยพื้นที่เก็บของใต้ดาดฟ้าตอนนี้แค่เชื่อมถังน้ำเข้ากับปั๊มน้ำ แม้แต่อาบน้ำคู่กลางทะเลก็ไม่ใช่ปัญหา ที่ว่ากันว่าใกล้ชิดน้ำย่อมได้เปรียบ ทั้งสองใช้เวลาทั้งวันเต็มๆ เพื่อทำให้พื้นที่ทางเข้ากลายเป็นโซนซักผ้าบนเรือ และติดตั้งเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้า เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการอยู่อาศัย พวกเขาติดตั้งทีวีและโซฟาในห้องนั่งเล่น แล้วย้ายอุปกรณ์ทำอาหารไปที่ครัว แม้ว่าดูเหมือนจะยังคงมีความลำบากอยู่บ้าง แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของทั้งสองคน เมื่อระดับน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งซีราได้ปลดเชือกที่ผูกเรือไว้กับฝั่ง และออกเดินทางสู่การผจญภัย ที่ไม่รู้จักอีกครั้งกับคริส เชื่อว่าอีกไม่นาน พวกเขาจะสามารถปรับปรุงครั้งสุดท้ายได้สำเร็จ